สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่นะคะ ในวันนี้แอดมินมานำเสนอรถกระบะสวยๆกันอีกเช่นเคยค่ะ มีลงคลิปใหม่กันในทุกวันเลยนะคะ รถอยู่ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะทุกท่าน รถ Isuzu D-Max นะคะ รถปี 05 จดปี 06 SX เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี คอมมอนเรลดีเซลค่ะ รถสวยสไตล์เดิมๆ 4 ประตูด้วยนะคะ จัดทรงลงแม็กอย่างหล่อเลยค่ะทุกท่าน เครื่องดี ครัสซีดี สีสันรอบคันดูดีนะคะ คันนี้ค่ะมาด้วยราคาตัดเงินสดเพียงแค่ 119,000 บาทเท่านั้น สภาพของตัวรถคือเรียกว่าพร้อมใช้งานกันได้เลยนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ อยู่จังหวัดระยองนะคะ สนใจไปดูกันก่อนค่ะ ติดต่อนัดหมายสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดหมายเข้าชมค่ะ ในตอนนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ